อ่าก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เราก็ยังอยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะก็จะไปดูแพ็ครายวันว่ามีอะไรเข้ามานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ย มีแพ็คลีกเข้ามาอีกแล้ว โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย เจ้า กิกันโนโตซอรัสเจนสองอือหือ โอ้โห สวยสวยสวย อยากได้อยากได้ โอเค เดี๋ยวเราไปตี ดูแพ็คธรรมดาก่อน โอเค มีแพ็คสัตว์น้ำเข้ามานะ ปลดล็อกเจ้า megalodon นะ ระดับ Legendary ระดับหนึ่งนะครับ ตัวพี่ยังไม่เคยมีเลย เดี๋ยวเราเราไปตีกันก่อนเนาะ โอเค ลีกเดี๋ยวค่อยเจอกัน เดี๋ยวล่าเจ้า megalodon ก่อน นะครับไปรอบแรกปึ๊บ รอบแรก น้ำลึก น้ำตื้น น้ำลึก โอเค อย่างนี้เราก็จัดน้ำตื้นลงไปสามตัวเลย น่าจะดีกว่าไหม อืม ต้องบริหารตัวดีๆนะ จะได้ตีครบสี่รอบนะ มันต้องตีให้ได้ถึงสี่รอบนะครับ โอเค อีกตัวหนึ่ง เอาตัวอ่อนๆลงไปเลย นี่ ไป รอบแรกน่าจะโอเคอยู่ ไป โอเค รอบแรก เราเริ่มก่อน เราก็ชาร์จก่อนเลยนะครับ เพราะมันแพ้ทางเรา มันมีสอง มันมีสอง แล้วมันก็เปลี่ยนตัว เอาน้ำตื้นมาชนกัน แล้วมันก็โจมตีหนึ่ง แต้มไม่เหลือดิ แต้มไม่เหลืออย่างนี้ เดี๋ยวเรา เปลี่ยนตัว ตัวเด็กมาเลยนะ เพื่อมาสะสมแต้มชาร์จนะครับ ไป ตอนนี้มันมีสอง มีสองแล้ว มันโจมตีสองเลยนะ มันแต้มหมดแล้ว โอเค ปึ๊บ มันแต้มหมด ตัวนี้พลังโจมตี เออ ก็พลังโจมตีเท่ากับตัวเก่งนะ ก็เอาตัวนี้โจมตีเลยดีกว่า ไป ปึ๊บ แล้วก็ชาร์จ ไป สี่แต้ม ปัง เรียบร้อย ตัวแรกไปนอน ตัวที่สอง เราชนะทางนะครับ มีสาม มีสามแล้วมันก็ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไรเราก็ชาร์จสิ ชาร์จแล้วก็ตีต่อไปหนึ่ง ไม่เข้านะ มันจะป้องกันสอง มันมีสี่ มันมีห้าแล้วตอนนี้ มันมีห้า มันโจมตีสี่ ปัง ไม่นอน เฮ้ย มันไม่โจมตีกักนะ โอเค เราก็จัดการตัวนี้แล้วตีเผื่อไปหน่อย แล้วที่เหลือก็ชาร์จ ไป ปึ๊บ ปัง เรียบร้อย โอเค ตัวสุดท้าย มันแพ้ทางเรา มันมีสี่ มันโจมตีสาม ปัง เรานอนเลย ต่อไปเรามีแปด มีแปดแล้วโจมตีหมดสิครับ ถ้าไม่ตายต้องมา ป๊าบ ปึ๊บ ปัง เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบแรก ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันรอบสองเลย รับ ดี เอ็น เอ ม่วง ช่วงนี้พี่ต้องการ ดี เอ็น เอ ม่วงเลยมากเลยนะ เพราะว่าจะไป บิวตัวนะ สร้างตัวอื่น โอเค มันน้ำตื้น ปะการังน้ำตื้น แล้วก็จัดปะการังลงไปสามตัวเลยนะครับ โอเค ไป มา เราก็ชาร์จก่อนเลย ปึ๊บ เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว มีสองแล้วมันโจมตีสองเลยนะ มันรีบ มันรีบ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเด็กมาดีกว่า มาสะสมแต้มชาร์จหน่อย ไป ชาร์จไป มันมีสอง มันเปลี่ยนตัว เอาปะการังมา เราก็ชาร์จ แล้วที่เหลือโจมตี ไม่เข้านะ มันป้องกันหนึ่ง โอเค ตอนนี้มันมีสาม มีสามแล้ว ไม่ทำอะไรเก็บหมด แล้วก็ชาร์จ แล้วที่เหลือไปโจมตีซะ เข้าไปหนึ่งแต้มก็นิดเดียวเอง ตอนนี้มันมีสี่ มันมีสี่ มันโจมตีหมดเลยนะ ปัง เรียบร้อย เราไปนอนเลย โอเค ตอนนี้เรามีแปด มีแปด เราก็เปลี่ยนตัวนะ พลังโจมตีมันสูงดีตัวนี้ ปึ๊บ โจมตีเท่านี้ ก็เพียงพอ แล้วก็ต้องป้องกันไว้นิดนึง แล้วที่เหลือก็ไปชาร์จไป ปึ๊บ ปัง เรียบร้อย ตัวแรกไปนอนซะ ตัวที่สองมันมีสี่ มีสี่มันเก็บ เฮ้ย ทำไมมันเก็บอ่ะ อ่า เดี๋ยวเราชาร์จสี่แล้วโจมตีไปสอง อืม ไม่เข้านะ มันเมื่อกี้ป้องกันหมดเลยนะ ตอนนี้มันยังคงมีสี่เช่นเดิม แล้วมันก็โจมตีสี่เลย เฮ้ย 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 จะงานหยาบเอาแล้วนี่ เอาแล้ว ตัวอ่อนๆเก็บสองตัวที่เราชนะทางได้ไหม เอ่อ ต้องป้องกันค่อนข้างเยอะไป ปึ๊บ ปัง เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ตายแล้ว เฮ้ย เอาไงดีอะ ปึ๊บ ป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ชาร์จ มันป้องกันสี่นะ แล้วมันก็ มันไม่โจมตี เอาแล้วไงล่ะ เอาแล้วไงล่ะ เราป้องกันสี่ แล้วก็ชาร์จหนึ่ง ลองดู เอ้า มันป้องกันสี่อีกแล้ว เฮ้ย มันมีสี่ ไม่ทำอะไรอีกแล้ว อ่า เราก็ต้องป้องกันสี่ไว้ก่อน แล้วก็จองลองโจมตีต่อเป็นหนึ่ง อื้อหือ มันป้องกันสี่จริงๆนะเมื่อกี้ โอเค คราวนี้เราไปสกิดมันละ มันน่าจะโจมตีละ เออ โจมตีมาสี่ซะ ปัง ไม่โดน เพราะป้องกันหมด แล้วเราก็โจมตีหนึ่ง ที่เหลือป้องกันนะ ไป ปัง เรียบร้อย ตัวสุดท้ายมา วัดดวง ตีมาให้หมด ตีมาให้หมด เออ ปัง เข้าแค่หนึ่ง โอเค ไป ชนะนะครับ รอบนี้ โอ้โห เกือบแพ้ ปัง เรียบร้อย โอ้ย เกือบแพ้ เกือบแพ้ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สอง การตีแพ็คใต้น้ำ ปลดล็อกเจ้า MEGALODON นะ โอ้โห เหนื่อยเลยรอบเมื่อกี้ รอบที่สาม ปะการัง น้ำลึก ปะการัง เราก็จัดน้ำลึกลงไปสามตัวเลยดิ เออ ใช่ไหม ใช่สิ อ่ะ น่าจะชุดนี้น่าจะเพียงพอไป ไป เราก็ชาร์จก่อนเลย เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว ไม่ทำอะ มันเปลี่ยนตัวนะ เปลี่ยนตัวแล้ว ตอนนี้มันไม่ทำอะไรด้วย เรา ตอนนี้เรามีสาม เราก็เปลี่ยนตัวตัวเด็กมา แล้วก็ชาร์จซะ เอ ไอ มีสามแต้ม มีสามแต้มแล้ว โจมตีสามเลย เออ โจมตีมาให้หมด นะครับ ตอนนี้เรามีห้าแต้ม ห้าแต้ม เราจัดการตัวนี้ให้ไปนอนก่อน แล้วก็ชาร์จไป ไป นอนซะ เรียบร้อย ตัวแรก ตัวที่สอง มีสาม มันแพ้ทางแล้วนะ มันโจมตีสามเลย ปัง เราหลับเลย โอเค ตัวสุดท้ายเราต้องเก็บเขาสองตัวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม แล้วก็ต้องป้องกัน แล้วก็ที่เหลือก็ชาร์จไป สองแต้มก็เพียงพอให้ไปนอน มาตัวสุดท้าย โจมตีมาหมดก็ไม่เป็นไรนะ โจมตีแค่หนึ่งเหรอ โจมตีแค่หนึ่งอย่างนี้ก็เจอท่าไม่ตายเลยนะ ให้โอกาสแล้ว ไป ไป เข้าห้าแต้ม ปัง เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ สำหรับรอบที่สาม ใกล้ได้เจ้า MEGALODON แล้ว โอเค เดี๋ยวไปรอบสุดท้าย รอบที่สี่ ไป ปึ๊บ ก็มีตัวที่เหลือนะ มันจัดปะการังน้ำลึกน้ำตื้น เราก็จัด อืม เอาน้ำตื้นไปชนมันดีกว่า ตัวสุดท้าย จัดปากกา จัดน้ำลึกชนน้ำลึก น้ำตื้นชนน้ำตื้น น่าจะดีกว่า เออ อย่างนี้น่าจะโอเคกว่า นะครับ โอเค ไป ปึ๊บ เราเริ่มก่อน เราชนะทาง ก็ชาร์จก่อนสิ ปึ๊บ ไป เอ ไอ มีสอง มีสองแล้ว มันเปลี่ยนตัว เอาน้ำตื้นมา แล้วมันโจมตีเลยนะ ปัง โอเค แต้มมันหมด เราก็ต้องชาร์จดีกว่าเนาะ ไป สังเวยชีวิตไปก่อน มันมีสอง มันโจมตีหนึ่ง มันเหลือหนึ่งแต้มใช่ไหม เหลือหนึ่งแต้มอย่างนี้ เราก็ชาร์จไป แล้วก็โจมตีไปสอง ตอดไป เออ ไม่ป้องกันด้วย โอเค ตอนนี้มันมีสี่ มีสี่แล้ว เก็บอะ เฮ้ย เราก็ชาร์จสี่ แล้วก็โจมตีสี่ โอเค เข้าสองแต้ม ปัง ตอนนี้ตอดมาครึ่งหลอดแล้ว โอ้ มันสะสมมาถึงหกแล้วนะ ถึงหกแล้ว มันโจมตีห้า เหลือหนึ่ง ปัง เรานอนก่อนตัวแรก โอเค เดี๋ยวเราได้เวลาต้องเปลี่ยนตัวแล้วนะ ปึ๊บ แล้วก็โจมตี เมื่อกี้ มันเหลือหนึ่งแต้ม แล้วเราก็ต้อง ป้องกันไว้หน่อย แล้วที่เหลือก็ชาร์จไป โอเค ไปนอน ตัวแรก เอ ไอ ไปนอน ตัวที่สอง มันแพ้ทางเรา มันเปลี่ยนตัว มันเหลือสามแต้ม แล้วมันก็โจมตีหนึ่ง เหลือสองแต้ม ตอนนี้เรามีหก เราก็ต้องเปลี่ยนตัวสิครับ มันเหลือสองแต้มใช่ไหม เราก็ต้องโจมตีเผื่อไป แล้วก็ชาร์จ อื้อหือ มันเก็บไปชาร์จนะ ปัง ตัวสุดท้าย มันมีหก มันมีหกแล้ว มันโจมตีสาม ปัง แล้วนอน โอเค โอเค แต้มน่าจะพอนะ เพราะเลือดของมันน้อยเนาะ โอเค โจมตีห้า เข้าสามแต้มก็ไม่เหลือสิครับ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ เย้ โอเค เดี๋ยวไปรับของรางวัลกันเลย นี่เป็นซองเจ้า megalodon นะ สวยมาก โอเค เปิดซองปุ๊บ โอ้โห ได้เงินเขียวเยี่ยม แล้วก็ได้การ์ดเจ้า megalodon มาด้วยนะ โอเค สวยงาม แล้วก็แถมได้แต้ม เจ ดับเบิลยู เฮ้ย ช่วงนี้แต้ม เจ ดับเบิลยู คูณสองอ่ะ อื้อหือ เยี่ยมเลย แล้วก็ปลดล็อกด้วย โอเค นี่ ได้มาแล้วนะครับ เจ้า megalodon ต่อไปก็จะสามารถใช้ ดี เอ็น เอ ม่วงไปซื้อได้แล้วนะ ก็เรียบร้อยไปสำหรับการตีแพ็คปลดล็อกเจ้า megalodon นะ โอเค สวยงาม โอเค เดี๋ยวมีงานหนักรออยู่ ก็คือลีกล่าเจ้ากิกันโนโตซารัสนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปล่ากันอีกที ไม่รู้จะตึงมือหรือเปล่านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้พี่ไปล่าเจ้ากิกันโนโตซารัสด้วยนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ